โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาอยู่ในช่องแอดมินมังกรชิชิไม่ใช่ซีเออ เนาะ วันนี้นะครับผมจะสอนลง mod Skibidi Toilet ให้ไปอยู่ในเมลอนเพกาวนะครับผมใครที่โหลดไม่เป็นเนี่ยดูผม ใครที่อันนั้นลงไม่เป็นดูผมไว้นะครับ อย่างแรกเลยให้เราไปโหลด mod ของตัวของใครก็ได้นะครับ มา แต่ผมมีอย่างเยอะเลยนะ เดี๋ยวเข้าไปก่อน โหลดมาได้โหลดมาเลย หลังจากนั้น ก็ กดไปที่ดาวน์โหลดนะอย่างแรก แล้วหลังจากนั้นก็เลือก mod แล้วก็มาใส่ตรงนี้ ตรงอันแรกสุด ที่เดี๋ยวผมหา mod ที่ผมอยากลงก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง mod ไหนบ้างที่ลงไปแล้วเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มีแร่หรือเปล่า ลอง ผมทำไปแล้วผมก็ยังไม่รู้นะอันนี้ ก็กดตรงนี้ เข้ามาวาง โอเคอันนี้ผมยังไม่ได้ใส่แค่นี้นะครับผมก็เสร็จแล้ว ส่วนตัวตรงนี้เนี่ยก็จะไปหาโหลดจากอันนั้นก็ได้นะ ผมอาจจะเสียง แปลกๆหน่อยนะครับผม อันนี้ อ๋ออันเดียวกันอันเดียวกันลืมลืมลืม เดี๋ยวผมจะลงอีกตัวหนึ่งนะ หามอด ดู อันนี้ลงไปยังน่าจะยังไม่ลงหรือเปล่า ลงไปแล้วลงไปแล้วลืมไปแล้วแป๊บ อาจจะลงไปแล้วก็ได้เพราะผม ของ Skibidi ผมมีเป็นร้อยเลย คำล่า ลงไปยังวะ เออ ผมลง มันมีอันที่ผมลงไปเยอะมากเลย เดี๋ยวผมขอหาก่อนนะครับแป๊บเดียวเท่านั้น อันนี้อาจจะใช้ได้ โอเค รึบ วาง โอเคนะครับ ก็เสร็จแล้ว แล้วก็เข้าตัวเกม เมลอนเพกาวไปเลย แต่ชื่อมันเปลี่ยนใหม่ไปแล้วนะ เป็น แต่ผมอ่านไม่ออกเนาะ กดเข้าไปเลย ยืด รอสักครู่นะครับ สักครู่ แบตผมเหลือนิดแค่ ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ผมก็จะพยายามลงคลิปให้บ่อยที่สุดนะ รออย่างเดียวนะตอนนี้ รอผมลงคลิปใหม่ ไม่ได้ลงมาเป็นเดือนหรือก็อาจจะเป็น อาทิตย์ละมั้ง ผมก็ยังไม่ กดเข้ามาตรง ตรงอันนี้เลยนะครับผม ไหน เดี๋ยวแป๊บนึงรอให้ฉากมันโหลดกัน มอดผมเยอะนะ เนี่ยไอที่ขึ้นตรงเนี้ย มันไม่ มันโชว์ขึ้นไม่ได้เพราะผม เพราะผมลงไปแล้วร้อยกว่ามอดนะ โอเค กดเข้ามาที่ดาวน์โหลดนะ หลังจากนั้นก็หาตัวไฟล์ที่เราเพิ่งลงไป ก็คือมันอยู่ตรงนี้ของผมนะครับผม ปึ๊บ กดไปปั๊บ อาจจะอยู่ล่างๆ โอ้ อันนี้พวกนี้ถ้ารวมทั้งหมดก็ร้อยกว่ามอดได้ เดี๋ยว เดี๋ยวมัน เดี๋ยวแป๊บ แป๊บหนึ่งนะครับ ชิบชิบ ชิบชิบ ไม่ใช่ดิ พวกนี้ผมลงไปแล้วนี่หว่า ต้องไปอันล่างๆ เออ เด้งเฉย แป๊บ ลืมบอกว่าผมลงตัวไหนไปแล้วบ้าง เพราะ มันร้อยกว่าอันนั้นเลยอ่ะ อันนี้ผมพูดจริงนะ แต่ถ้าไปดูในเกมอาจจะไม่ถึงร้อย แต่ที่ผมลงไปมันร้อยสี่ ที่ผมลงตอนแรกๆอ่ะ ก็ประมาณนั้นแหละ แป๊บ อันนี้ลงไปแล้ว เอ่อ อันนี้หรือเปล่า อันนี้ก็ลงไปแล้ว อันนี้ลงไปแล้ว อันล่างๆนี่แหละ ผมว่านะ อันนี้ โอเค อันนี้ลงแล้ว สี่ สี่ไฟล์นะ สี่ไฟล์ก็คือ อันนี้ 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 อันนี้ผมลงแล้ว เดี๋ยวนี้ที่ผมเพิ่งให้ดูไป โอเค สี่ไฟล์นี้ก็ลงแล้ว อันนี้ลงไปแล้ว โอเค ไปดูในตัวเกมกันเลยนะครับผม ว่ามันจะมีมอดไหม ของผมไม่ต้องรอตรงนี้มันเด้งมอดผมมันเยอะมากเลยนะ มันเด้งขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวมันก็เด้งไม่จบ เดี๋ยว รอก่อน อย่าเพิ่งเข้าเกมแล้วจังหวะนี้ รอให้มันโหลดตรงนี้เสร็จก่อน โอเคเสร็จแล้วก็เข้าเกมเลย เลือกแมปเข้าเกมเลยนะครับ อาจจะมีอันนี้เด้งมานิดหน่อยก็ ถ้ามีเสียงลม ก็ขออภัยด้วยครับผม เพราะว่า ผมเปิดพัดลมอยู่ <laughs> มันร้อนนะช่วงนี้ ผมก็เลยต้องเปิด ซื้อ อันนี้ อันที่ผมลงมาก็คือไอ้ พวกนี้นะครับผม มีตัวติดเชื้อ ไม่ติดเชื้อ ไททันสปีกเกอร์ที่ติดเชื้อแล้ว กับไม่ติดเชื้อ แล้วก็ ไททันคาเวล่า แล้วก็เจ้าตัวกล้องใหญ่ ที่ผมลงมาแค่นี้แหละ แหลกๆหน่อยนะ ส่วนพวกนี้อันที่ผมเซฟไว้ โอเคยังอยู่ครบ ทุกอัน ก็สำหรับใครที่ อยากจะโหลดมัดพวกนี้ก็ทำตามผมแบบที่ผมสอนไปเมื่อกี้ได้ ถ้าใครฟังไม่ทันก็ไปย้อนดูได้อีกทีเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะหาตัวที่ผมอันนี้ออกมาให้ดูนะ ที่ผมเซฟไว้กับที่ยังไม่เซฟเนาะ จะเป็นตัวนี้เลย ตัวนี้ผมเซฟ ผมเซฟไว้แล้วก็คือชื่อของเจ้าตัวนี้ ก็คือตะกล้องนั่นแหละ แต่ผมชอบเรียกว่า จี วาย ซี ซี กดตรงนี้ปิ๊บ ปืนตรงนี้ก็จะแรงมากเลยนะคะ และอีกตัวหนึ่งก็คือ จี วาย สามแปด อันนี้จะตัวใหญ่กว่านะครับผม เพราะผมลืมปรับขนาดให้มันตัวประมาณเล็กๆหน่อย แต่ก็ช่างมัน ถ้าคุณ ถ้าใครอยากทำให้ผมทำคลิป Skibidi Toilet ก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปไล่อ่านทุกอันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ที่ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำต่อด้วย อ๋อ แล้วมีอันเสริมด้วยก็คือพวกนี้นะครับผม อันนี้ อ๋อ ตรงนี้ ที่เลเซอร์ของอันนั้น เออ นี่ โอ้ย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  เฮ้ย มันจะดังชิบหายไปไหนวะ อู้ยังดังเลยอะทุกคนอันเนี้ย ผม อันนี้พอได้อยู่เนาะ แต่มันแหลก อันนี้ อันนี้ปืนกล ส่วนอันนี้ก็คือปืนที่เอาไว้ ติโอ้ย ทีเดียวก็กล้องสั่นเลย เออกล้องสั่นเลยทุกคน ทีเดียว ถ้าใครอยาก ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม ลากลับไปด้วย เจ้า จี วาย ซี ซี กันด้วยครับผม กับ เอ็ม เค สี่สอง บายบาย ตื้อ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  ปิ้ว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 อ้ายเจ็บแล้วเว้ย อี อี นี่ ปิ้ว อ่า ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นกับฉันเลยอัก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 ปากปากปาก ปากปากยิงแค่สองนัดแต่ทำไมยังรัว เนี่ย จบคลิป จบได้ยัง ยังไม่จบอีก จบสิวะ จบ จบสิ ไม่ไม่จบแล้ว จบสิไม่จบไม่จบเดี๋ยวต่อยแม่งคนทำคลิปเลย จบจบจบได้แล้ว จบจบ